Amarin Tiwi.
ชีพจรลงพุงฟินแบบเต็มๆกับสามพิธีกรสายกิน ปอ อรรณพหนุ่มทะเลนเสียงดีเอวพลิ้วดีกรีเชฟ ไข่มุก เพิร์ลรดา สาวซน สายกิน ร้านไหนเด็ดว่ามา อ้อน ลักษิกาสาวสวยสายฮาพร้อมพากินฟินทั่วไทย ตามไปอร่อยกันเลยในชีพจรลงพุง
สวัสดีครับ
ปอสวัสดีครับคุณปอ
คุณนนท์สวัสดีครับโอ้
อุ๊ย ย่อมากไม่ได้
โอ้โอ้ย น้ำซุปเขาอ่ะมันจะมีความกลมกล่อมอยู่แล้วนัวครับ ตับดีมากตับนุ่มมาก
น้ำพริกอ่องยั่วๆจ้า
อืม อุ้ยอร่อยเคาะโต๊ะ
ขอบคุณค่ะฝอยทอง ทองหยิบ ทองหยอด อันนี้ทองกวาว
เป็นไงบ้างขนาดไม่ได้ปรุง
อืมเอาปู
เดี๋ยวฉัน
เอาปูเอาปู
แล้วเขาบอกเอาปูเอาปู เอาปูเอาปูเอาปู
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ชีพจรลงพุงนะครับผมเราจะพาไปกินทั่วประเทศนะครับตลอดระยะ สี่สิบห้า นาทีต่อจากนี้ไปมีผมแล้วก็มีไข่มุกแล้วก็อ้อนพาไปกินนะครับอากาศเมืองไทยช่วงนี้ร้อนมากนะครับไม่รู้เพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้หรือเปล่าที่เขากำลังอยู่ในกระแสฮอตฮิตในโซเชียลมากนะครับเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับครอบครัวเขาอ่ะมีสามีแล้วก็มีลูกแล้วตอนนี้
ไม่ใช่คอนเทนต์ เป็นเรื่องจริง
อ่ะเข้ามาเลยเข้ามาเคลียร์กันเลยสวัสดีครับ
ปอสวัสดีครับคุณปอ
คุณนนท์สวัสดีครับโอ้
อุ๊ย ย่อมากไม่ได้ใช่ช่วงนี้ไม่ไม่เจ็บแต่ว่ามันตึงๆมันตึงๆ
โอ้โอ้ยเป็นไรไหมเนี่ยเจ็บไหมเนี่ย
นนท์อินทนนท์โด่งดังในฐานะ TikToker สายฮาไม่ว่าจะทำคลิปอะไรก็ได้ใจชาว ติ๊กต็อก ถึงขั้นมีคนกดหัวใจให้ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านเลยทีเดียว และด้วยความที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำให้นนท์เป็นที่สนใจและรู้จักมากยิ่งขึ้น วันนี้ตามชีพจรลงพุงไปทานของอร่อยๆกับนนท์มาดูกันว่าจะสนุกแค่ไหน
อินทนนท์สร้างคอนเทนต์ว่ามีแฟนมีลูกขึ้นมาอ่า
ไม่เคยสร้างคอนเทนต์สุดท้ายแล้วมันคือเรื่องจริงมีแฟน
ครับผม มีแฟนจริง
have a baby แล้ว
Have a baby already
เรา yeah already แล้ว
อ๋ออ๋อ
มัน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปด้านในเพราะว่าวันนี้พามากินสองร้านเห็นว่าชอบก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปคนท้องอยากกินนะครับผมมีคำถามอะไรนะมีคำถามอะไรนะ อ่ะค่อยๆขอสองคำถามได้ไหมวันนี้แฟนมาไหม
แฟนไม่มาครับพอดีแฟนไปทำงานที่สวิตเซอร์แลนด์
ทีมงานไลน์มาถาม อ่าพี่นนท์ที่ติดต่อเนี่ยนนทนนท์หรือนนท์อินทนนท์เขาชื่ออะไรนะมีคนทักผิดบ่อยไหมน้องนนทนนท์
โปรดิวเซอร์ยังทักผิดเลยเมื่อกี้ ถ่ายคลิปอยู่วัสดีจานนทนนท์อยู่เลยเมื่อกี้คือคนทักผิดเยอะมากแต่ว่าช่วงนี้คือเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่านนท์อินทนนท์ก็คือ
คนที่ท้องแล้ว
เป็นคนที่ท้องเราเริ่มมี baby แล้วก็มีแฟนมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านนทนนท์ก็จะเขาก็จะเป็นนักร้องที่ร้องเพลงเพราะ
อ่าอ่า นักร้อง ใช่อ่ะไปคุย
ในร้านแมวจะเป็นลมแล้วอ่ะ
เอออ่ะเดี๋ยวคนท้องเดี๋ยวสงสารเขาไปนั่งคุยกันในร้านปอประทีปสาขาแรกกันดีกว่าครับ มาพาคุณแม่นะครับ ที่กำลังท้องอ่อนๆ
ใช่
มากินก๋วยเตี๋ยว
ถ้าอาจวันนี้ถ้าจะมีคลื่นไส้คลื่นหัวเวียนหัวอะไรเงี้ยก็ขอโทษด้วยนะครับ
ครับผม เดี๋ยวมากินดีกว่า ปอประทีป
ปอประทีปชอบ
ชอบมาก
ชอบมากคือเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือมาก
นี่เลยเป็นสาขาแรกเลยที่พามา
จริงเหรอในประเทศไทยเลยเหรอ
ไทยที่เกิดขึ้นใช่
Amazing มากเลยอ่ะ
ครับ คือต้นตำรับเลย
แต่แนะนำนะคะเวลาใครจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือหรือจะมากินอะไรอย่างเงี้ยอย่าใส่เสื้อขาว <laughs> ลืมนึกไปว่าวันนี้กินปอประทีปวันนี้
แล้วทั้งคู่มาขาวหมดเลย
นะครับถ้าสมมติจุดเข้าไปก็เป็นดาเมเชียนเลยนะคะถ้าเป็นจุดๆนะโอเค
<laughs> มาเริ่มชิมกันเลยของพี่นนท์เป็นหมูเนาะ
เวลากินปอ ใช่ต้องสาดกากหมูเยอะๆนะพี่ปออย่างเงี้ยแบบมันต้องแบบอย่างเงี้ยไปเลย
ครับ ไม่เรียกว่าสากเรียกว่าเทหมดแล้ว เป็นเมนูที่กินได้ทุกวันไหมก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้ากินบ่อยๆจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือกินก๋วยเตี๋ยวเรือมาเกือบเกือบเกือบทุกแบรนด์ละ
อืม
แต่ถูกใจปอประทีปสุดใช่มันจะนัวแล้วมันเหมือนไม่ต้องปรุงอะไรอ่ะเออ
อืม ที่นี่เขาจะปรุงมาแล้วนะครับผมใครไม่กินเผ็ดก็แจ้งที่ร้านด้วย
แต่จะบอกว่าพริกปอประทีปคือเผ็ดแบบขอโทษนะครับเผ็ดแสบเลยใช้คำนี้เพราะว่ามันจะเผ็ดแบบ after มันมันเป็นพริกแห้งอ่ะนึกออกปะมัน
อ่ามันจะตามมา
เออมันจะตามมาแล้วบางทีมันเผ็ดจนแบบตอนนี้แล้วเราเรามีบุตรอ่ะนึกออกปะกลายเป็นว่ามันจะไม่ดูแลเขาด้วยเลยต้องกินแบบอ่อนๆอืม
อือหือ
อร่อยอ่ะ
เข้มข้นมาก
กากหมูรส
น้ำซุปเขาอ่ะ มันจะมีความกลมกล่อมอยู่แล้วมีความเค็ม
กลมกล่อมใช่
มีเปรี้ยวมาตัดนิดนึง
เนาะมันมัน
ใช่
อร่อย
นัวครับ ตับดีมาก ตับนุ่มมาก อืมดีมาก
เป็นเพราะเวลากินอร่อยๆมันจะรู้สึกแบบอยากตบคนอ่ะอร่อยจนอยากตบ
อืม ตบมือตบมือ
นะคุณพี่นะเวลาอร่อยมันชอบมันจะเป็น feel แบบนี้นะมันเคี้ยวอะเนาะเฮ้ยอร่อยเฮ้ยอร่อย Amazing delicious อะไรอย่างเงี้ยบอกว่า
คุณแฟนอ่ะ
มัน
คุณแฟนชอบกินอะไร
คุณแฟนชอบกินอาหารอิตาเลียนก็พวกพาสต้าพวกอะไรอย่างเงี้ยพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็คิดไปเองบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงถ้าคุณคิดว่า
ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า
ถ้าคุณคิดว่าเรื่องจริงให้กดหนึ่งจ้อจี้กดสอง
อ่า อ่า
อ่ะอันนี้พูดเลยคำเตือนวิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
หืมอร่อยมากอันนี้อะไรอ่ะ
อร่อยอ่ะ
หมกหมก
เอออันนี้หมกหมกอันนี้เนื้อปะอ๋อเป็นหมกอุ้ยอุ้ยดูพริกดีทุกคนแม่ขอคำหนึ่งนะลูกนะ
หรือว่ามันจะจริงวะเพราะเขาไม่หลุด character เลยอ่ะ
หลายคนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงขอกินน้ำก่อนจอก
<laughs>
เพื่อนๆนักแสดงหลายคนจะบอกว่าจริงปะเนี่ยป้าคุยคนเดียวอีกแก้มตัวเองเพอเจอร์มโนภาพอะไรอย่างเงี้ยขอชี้แจงเลยนะครับว่าเป็นเรื่องจริง
อืม อืม
คือคนเราไม่มีทางที่จะแบบจะมี character อย่างนี้ตลอดเวลานึกออกปะคือเราจะ fake เราจะพูดจาไปเรื่อยไปเปื่อยอย่างเงี้ยได้ตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้นะปอ
อ่ะจริงเข้าใจเข้าใจ พี่ครับ เชื่อไหมว่าเขาท้องอ่ะเขา
ได้อยู่แสดงว่าเชื่อนะ
ได้อยู่ ได้อยู่แบบว่า
คุณพี่ผู้หญิงเชื่อไหมคะ
เชื่อไหมครับ
เห็นไหมล่ะ
ว่าสวยแฟนเราเป็นคนไทยไหม
เป็น half ครับ
อุ้ยหารู้อะรู้อะ
เป็นลูกครึ่งเป็นแบบเป็น feel เชื้อสายจีนไม่หลุดหรอกค่ะทำการบ้านมา
ขอบคุณครับ พี่พี่ซับพี่ของพี่ต้องซับ
พี่อันนี้ตัดออกนะไม่ได้นะ เนี่ยอันนี้อร่อยมากเลยน้องหมก
นี่เหรอ อ๋อที่นี่เขามีต้มยำด้วยเดี๋ยวขอชิมต้มยำแห้งนะครับแต่หมกเนี่ยอร่อยมากนะ
หมกอร่อยมากจริง
ใครที่มานะครับสั่งทุกอย่างอ่ะสั่งแบบไม่เผ็ดได้หมดเลยเพราะว่าเขาแยกพริกให้ได้นะครับแต่ต้องแจ้ง
เธอวันนั้นฉันกินข้าวใช่ป่ะแล้วอร่อยจัดฉันวิ่งไปกรีดอ่ะ
อ่า
แบบออกไปกรีดข้างนอกอ่ะ เป็นฟิลนี้เลยนะไอ้เรื่องจริงนะถามน้องดิ
<laughs> จริงเหรอ จริงเหรอ
แล้วหลังจากนั้นไม่ได้เข้าอีกเลยเขาติดป้ายไว้แล้วว่าอีนี่ห้ามเข้า
ห้ามอินทนนท์เข้า
แต่หนูมีแฟนจริงนะ
ครับเชื่อนะไม่มีใครบอกไม่เชื่อเลย
เจอที่ไหน
อ่า
เป็นเพื่อนของเพื่อนครับ
อืม
แม่ จะรู้ไปทำไมอ่ะ
<laughs> นี่นี่อย่าโมโหสิเขาแค่อยากรู้
ไม่ขอโทษทีพอดีท้องแล้วมันแบบ
อารมณ์ไม่ดีอ่ะกิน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 อย่าถามเยอะเขาบางทีเขาไม่ได้เตรียม นี่คือต้มยำเขาจะมีความแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับเพราะว่ามันมันจากถั่วนิดนึงแล้วก็มีความเปรี้ยวขึ้นมานิดนึง
เอออร่อย จริง
ต้มยำก็ดี กากหมูที่นี่ดีมาก
อร่อยมากกากหมูที่ถูกต้อง
เขาจะมีกระเทียมเจียวนิดๆอ่ะแบบหอม
เนาะ คืออร่อย
ขายดีไม่ดีนะครับดูปริมาณผักบุ้งด้วย
แต่ผักบุ้งเขาสั่งมาแบบนี้จริงเนาะอร่อยมาก
สมมติถ้าในหนึ่งสัปดาห์เจ็ดวันเนี้ยต้องกินอาหารแค่อย่างเดียวจะเลือกกินเมนูอะไรครับ
กะเพราไก่สับไข่ดาวแต่มีร้านหนึ่งแถวบ้านมันจะเป็นร้านที่แบบว่าคลีนแต่ว่าเขาปรุงเขาจะปรุงปกติแต่ว่าเอาอีน้ำมันออกไปเป็นน้ำเปล่าแทนแล้วก็รสเค็มนิดนึงแต่ว่าก็อร่อยอยู่ยังอร่อยอยู่
อืม อื ม เออเจ๋ง
บางทีใช้ชีวิตหนักทำงานเยอะอะไรเงี้ย
ใช่เพราะเขาดูดีมากนะ
มีแฟนไงครับเป็นปรัง
โอ้ยนี่แฟนชอบเลยอย่างนี้
โชว์ศักยภาพ
อืม
อุ้ยอร่อยมากเลย
ใครอยากมากินนะครับปอประทีป original สาขาแรกนะครับผมก็คือเขาอยู่ที่คลองลำเจียกสิบสามนะครับเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ห้า สาม สาม แล้วก็จอดรถเนี่ยอาจจะต้องดูหน้าร้านนิดนึงแล้วอ่ะเดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่งเห็นว่าเป็นคนเหนือแม่นกว่าครับ
เจ้าคนเจียงไฮ้เจ้า
จะพาไปกินอาหารเมืองอาหารเหนือเป็นของจังหวัด
เฮ้ยนี่ย่าอาหารเหนือได้นะน้ำพริกอ่องล้ำขนาด
จริงเหรอ
มีน้ำพริกอ่องไหมครับที่เนี่ย
เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปเจอกันจะเป็นร้านอะไรกับอินทนนท์สักครู่เดียวครับ
อร่อยมาก เจอกันครับผมทุกคน
มาพาคุณแม่วัยใสนะครับหรือคุณแม่วัยหนุ่ม
ไม่ไม่หนุ่มค่ะ
คุณแม่มากินต่อเพราะว่าเห็นว่าเป็นเป็นคนเหนือครับ
เจ้าเป็นคนเจียงไฮ้เจ้าอยู่อำเภอพานบ้านปักบ้านปักหว่าวเจ้า
เจียงไฮ้ อำเภอพาน อ่าก็เลยแบบพามากินแต่ว่าอาหารเหนือจะหน้าตาจะแบบดูมีความมินิมอลญี่ปุ่นนิดนึง
มีความมีความฟิวชั่นไหมครับเหมือนมันปูญี่ปุ่น
อ่าคานิมิโซะคานิมิโซะ
อันนี้อ่าเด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 สไร
อันนี้คืออ่องปูใช่ไหมปูอ่องหรืออ่องปู
อ่องปู่อองปู่อองเจ้า
ปูอ่อง
ปู่อองเขาห้องปู่อองกัน
อ่า หวานอ่ะคุณอยากกินอะไรคุณเริ่มเลยครับ
แกงหวานมาก ฉันเริ่มเลยนะ
ตัวอยากกินอย่างตัวก็กินเลย
เอ้ยเออเออนี่นี่ได้นี่ได้
ตัว อ่านี่
ตัวอยากกินอย่างตัวก็กินเลยคิด หรือปากอันนี้มันจะมีความนวลลิ้นแล้วมันจะมีความหอมๆทานๆนิดนึงอ่ะหรือนิดนึงอ่ะอร่อยอ่ะ
เพราะเราเผากันสดๆเลยตรงนี้
อืมถูกต้องเนี่ย
วิธีก็คือเอาข้าวลงไปคลุกอย่างนี้เนาะ
นวลเลย ใช่บางบางร้านเนื้อมันจะมีความมัสตาร์ดแบบอะไรอย่างเงี้ยเกินนะอันนี้มันจะมันจะมีความ texture อยู่นิดนึงอ่ะ
อืมอืมใช่อันนี้มันให้ความรู้สึกเป็นอ่องปูจริงๆจากมันปูจริงๆอ่ะ
จริงๆ โอ้ต่อไปขออนุญาตชิมอันนี้นะครับคุณพอเอานี้ก่อนนะครับคุณไม่กินเส้นเหรอ
น้ำเงี้ยวผมชอบกินน้ำเงี้ยวที่เชียงรายมากผมว่าน้ำเงี้ยวเชียงรายเป็นน้ำเงี้ยวที่อร่อยสุดละ
จริงแม่ฉันทำอร่อยมากอุ้ยห่วยมากเธอ
ในโลกใบเนี้ย ไม่เหมือนกัน ผมว่าน้ำเงี้ยวเชียงรายมันเข้มข้น อืมอืม
เฮ้ย
อร่อยจริง
อร่อยมากสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือกระดูกคือถ้ากระดูกหมูมันมีความแบบเปื่อย
ๆอืม
คือถูกต้องแล้วก็เนี่ยสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งคือดอกงิ้วนะคะทุกร้านนะคะถ้ามีดอกงิ้วปุ๊บเนี่ยคือใช่เลย
อืมคืออร่อย
ดอกงิ้วปกติไม่กินนะแต่พอมาอยู่น้ำเงี้ยวในน้ำเงี้ยวแล้วมันคือถูกต้องอร่อยไม่ต้องปีนเลย
อืม อันนั้นต้นอันนั้นต้น
อืมต้องแชร์เลยคือเรื่องของเครื่องแกงน้ำพริกน้ำเงี้ยวเป็นจุดสำคัญตั้งต้นในการทำน้ำเงี้ยวเลยเหมือน feel แกงเขียวหวานเหมือน
อืม
feel อะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้องแบบคือถ้าพริกแกงต้องถึง
อ่าพริกแกงต้องเป็นแบบดี อืม
ถ้าใส่เยอะเกินไปเค็มเลย
อืม
หรือถ้าใส่น้อยเกินไปจางจางแจ๊ะแหละจางแจ๊ะแหละภาษาเหนือแบบจาง
ก็จะไม่ ไม่เป็นจางแจ้และส่วนผสมมันไม่ลงตัว
ใช่มันต้องมีทุกอย่างมันต้อง balance อะเธอ
แต่อย่างนี้มันก็ดีนะ
อืม
อร่อยเนาะ
เลือดนี้ดีแต่ว่าถ้าเป็นเลือดหมูมันจะมีความแข็งแข็งมันจะมีความอร่อยมันจะมีความแบบเออหนึบกว่าใช่
อืม
นะครับต่อกันด้วยไฮ
ไฮโซล้านนาเขาจะมีน้ำพริกหนุ่มแล้วก็น้ำพริกอ่อง
อ่ะอ่องขอชิมอ่องก่อนเลยเพราะว่านี่ทำอ่องอร่อยมากอ่ะอ่องมีความถูกต้องนะเพราะว่าแบบเนี่ยมันต้องเป็นสีนี้แล้วมะเขือเทศจะต้อง
ชอบ ส่วนผสมของพริกอ่องมีอะไรบ้าง
มะเขือเทศก่อนเลยเค็มแบบน่ารักน่ารักก็จะใส่กะปิแต่ถ้าเค็มโดดเลยถั่วเน่าแต่ว่าไม่รู้ร้านนี้ใส่ไหม
อ่า อ๋อถั่วเน่ามันให้รสเค็มเหรอ
ใช่ถั่วเน่าจะความคล้ายๆกะปินี่นะครับ น้ำพริกอ่องยั่วๆจ้า
จริงเหรอ อุ้ยอร่อยเคาะโต๊ะจริงเหรอ
เอออร่อยรสชาติถูกถูกต้อง
ตะตอนยอนเขาทำถึงเหรอเนี่ย
ขออนุญาต
ตะตอนยอนแปลว่าช้าใช่ไหม
ตาญอ อุ๊
โอ้จะได้ครับ
ไส้อั่ว
หืม
ป๊าด
มันเหมือนจะได้
ของแต้
แตกเหรอ
อืมไส้อั่วรสอะ
แตกเหรอ
อร่อยอ่ะ
อืมลำลำครับ
ล้ำเนาะ แต่น้ำพริกหนุ่มแล้วน้ำพริกหนุ่มต้องกินกับแคบหมูนะเจ้าปิดแคบหมูนะนี่นะครับ
อืมอืม
ลูกเลยนี่
อืม มับเขาให้ อืม
เฮ้ย อันนี้อร่อยมาก น้ำยำสโลย
นี่
ขอกิน
กินกับข้าวเหนียว
เดี๋ยวจะเอาสามอันมารวมกันนะครับคือหนึ่งน้ำพริกอ่อง
อืม
สองคือไส้อั่ว
อืม
นะครับอันนี้ top up ไปเลยปึ้งแล้วก็วางด้วยน้ำพริกหนุ่มปึ้งเป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ top ด้วยอีกทีหนึ่งคือนี่เจ้าปึ้ง
แคบ แคบหมู
ที่ลงตัว มากครับแล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียวครับ
อืม
อุ๊ยอร่อยมาก ร้านอาหารเหนือในกรุงเทพฉันแนะนำร้านนี้นะตาต่อนยอนคือไม่เคยกินครั้งแรกคือปกติแล้วอะจะเป็นคนเปิดใจกินอาหารเหนือน้อยเพราะที่บ้านชอบทำอย่างสิ่งพวกนี้ที่บ้านทำหมดคุณยายทำมาตั้งแต่เด็กเรากินตั้งแต่เด็กนะแล้วเนี้ยคือรสมือยายเลยอะคือกินแล้วมันรู้สึกว่า
อืม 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 อืม
คิดถึงยายอะกูจะเศร้าเพราะว่ายายเพิ่งเสีย
เสียใจด้วย
อร่อยมากคือก็มันจะมีความติดหวานบ้านเราอะเป็นคนกินติดหวานแต่ว่าไม่ไม่ได้หวานแบบน่าเกลียดอะแบบเนี้ยถูกต้องเอออร่อย
ครับ ข้าวขยำปูอ่องนะครับ
เอออันนี้ดูฟิวชั่นนะเธออุ๊ยเขาให้มะนาวมาครึ่งลูกเลยเนาะ
ใช่
คือเขากลัวฉันแบบนั้นเหรอ
กลัวแบบแพ้ท้องไงกลัวเลี่ยนไง
อุ้ยไข่กุ้งไข่อะไร ฉันชอบกินไข่มากเลยนะรู้ปะ
ไข่กุ้งใช่ไหม
ไข่ ขออนุญาตเอานี้นิดนะครับแบบชอบกินมะนาว
หอมหอม
หอมไหม
หอม
อ่ะหอมดิ
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคุณว่า
เขาตัดทิ้งอยู่แล้วลองหอมดูก่อนอ่ะ ไม่เอามันไม่โดน ไม่ มันไม่โดนเธอนี่
ไปกินข้าว
มนุษย์เพศชาย
ไม่เดี๋ยวมันไม่ดี เออ
แม่ประนานกับหนูไปแล้วว่าเขาไม่ฟ้อง
ไม่กลัวแบบคนไม่กล้าเข้ามาจีบอ่ะบอกว่ามีแฟนแล้วอะ ถ้าคนมันไม่กล้าเข้ามาจีบทำไง
ตอนไม่ได้เล่นแบบนี้ก็ไม่มี
แต่ถ้ามีคนเข้ามาจีบได้ไหม
อ่ะถ้าสมมติสวมบทบาทเป็นคนที่แบบว่าอันนี้สวมบทบาทนะ
อ่ะอ่ะ
อ่ะสวมบทบาทเป็นคนที่ไม่รักแฟนไม่ถือศีลห้าแล้วก็ไม่ได้มีเมบีแล้วก็ไม่ได้แคร์ world ไม่ได้แคร์โลกอะไรมากจีบได้เลยนะครับ
อืมอ่ะอ่ะ
จีบได้เลย
ทำไมดูเรียวกว่า
จีบเลย
มีมีสเปคไหมมีสเปคไหม
ชอบคนสะอาดสะอ้านชอบคนโตกว่าแล้วก็ชอบคนที่เหมือนเราปรึกษาได้เพราะบางทีเราเป็นคนตัดสินใจเองแต่แรก
อืม
ใช่ นี่
อ๋อนี่แหวนมั่นที่แฟนให้อ่ะเข้าไปดูใน ไอ จี
อินทนนท์อินทนนท์ boyfriend คือแต่เขาบอกว่าถ้าคน follow เขาหนึ่งหมื่น follower เขาจะปิด ไอ จี เลยเพราะว่าเขากลัวเขาเขากลัวเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ in Thailand นี่บอกว่าเธอไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์
เออแต่ทำไมเห็นเหมือนมีสี่ห้าเขาอยู่เลยนะ
เลิกยุ่งเรื่องเราได้ไหม เลิกยุ่งเรื่องเราถามเรื่องอันนี้
โอเคอร่อยมากครับผมร้านนี้ตะต่อนยอนอาหารเหนือนะครับเขาอยู่ในซอยนวลจันทร์สามสิบหกครับใกล้กับเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานั่นเองครับเปิดตั้งแต่
อร่อยมาก
สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่มนะครับยังไงโทรมาสอบถามจองโต๊ะก็ได้ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง หก สาม แล้วก็ ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า หก เก้า เก้า หก หก ที่ร้านมีที่จอดรถด้านหน้าร้านเลยครับเดี๋ยวตอนนี้ไปพบกับไข่มุกแล้วก็อ้อนพาไปอร่อยตามตรอกบอกเลยว่าจึ้งนะครับผมแล้วกลับมาเจอกับพี่นนท์ให้โชคในช่วงกินฟรียกโต๊ะสักครู่เดียวครับ
พบกับ ซี นูนิว โฟร์อีฟ โบกี้ไลออน ไดซ์และบอยแบนด์ from ดี เอ็ม ดี Music วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ บัตรราคาปกติเปิดจำหน่าย สามสิบ พฤษภาคมเป็นต้นไป Cry Flower Music